สวัสดีครับผมต้อง channel ธัชนนท์ Shgha channel มา กฎข้อห้ามของ YouTube ที่ทุกคนต้องรู้ ครับ YouTube เตะบอลวิดีโอออนไลน์รายใหญ่ที่สุดจากกูเกิลและขึ้นชื่อว่ามีความเข้มงวดในเรื่องวิดีโอลิขสิทธิ์ และมีการตรวจสอบรูปแบบของวิดีโอจากผู้ใช้และผู้สร้างสรรค์วิดีโอออนไลน์กฎข้อห้ามของ YouTube ทุกคนต้องรู้ด้วย คือผู้อัปโหลดวิดีโอ YouTube หรือผู้มีคอมเมนต์คลิปต่างๆจะต้องทราบกฎข้อสำคัญต่างๆซึ่งใช้กัน ทั่วโลกรวมทั้งไทยด้วย กฎข้อห้ามของ YouTube 1ไม่อนุญาตให้อัปโหลดวิดีโอภาพเปลือยหรือเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ แม้จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับตัวคุณเองก็ตาม ก็ไม่อนุญาตโพสต์ในวิดีโอ ในลักษณะเช่นนี้ลงใน YouTube นอกจากนี้ YouTube ยังทำงานใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจบังคับ ใช้กฎหมายและ มีการรายงานเรื่องการล่วง ละเมิดเด็กด้วย 2ไม่อนุญาตโพสต์เนื้อหาที่ เป็นอันตรายหรือให้โทษ YouTube จะ ได้กำจัด เนื้อหาที่มีจุดมุ่งหมายหรือกระตุ้นการใช้ความรุนแรงหรือส่งเสริมกิจกรรมที่อันตรายหรือ ผิดกฎหมาย ซึ่งมีความเสี่ยง ที่จะทำให้ เกิดอาการบาดเจ็บต่อร่างกายอย่างรุนแรงหรือเสียชีวิต โดยวิดีโอที่ YouTube พิจารณาว่าอันตรายหรือผิดกฎหมายประกอบด้วยการสอนการทำระเบิด เกมจากออกซิเจน การใช้ ยาเสพติด ที่มีโทษรุนแรงหรือการกระทำอื่นที่อาจส่งผลให้เกิดความรุนแรงร้ายแรง ทั้งนี้ วิดีโอที่สื่อให้เห็นถึงการกระทำที่อันตรายอาจได้รับอนุญาต หากจุดประสงค์หลักคือเพื่อการศึกษาสาเหตุ งาน ทางวิทยาศาสตร์หรือศิลปะ และเป็นวิดีโอที่ไม่จำเป็นต้อง มี ภาพตัวอย่างเช่น ข่าวสารเกี่ยวกับอันตรายของโรค สิ้นเกมหรือว่ามีความประสงค์ แต่การโพสต์คลิปที่ไม่เกี่ยวข้องกับ ความคิด ของข่าวสารเกี่ยวกับที่ ไม่สามารถทำได้ ทั้งนี้วิดีโอที่ส่งเสริมให้ ผู้อื่น <coughs> กระทำผิดโดยรุนแรงอาจไม่อนุญาต ออกไปอาจไม่ได้อนุญาตจาก YouTube ในทุกกรณีหากวิดีโอของคุณมีเนื้อหาส่งเสริมให้ผู้อื่นกระทำผิดด้วยความรุนแรงหรือคุกคามบุคคลใดด้วยการกระทำที่รุนแรง ในขั้นร้ายแรง วิดีโอเหล่านั้นอาจถูกลบออกในเว็บไซต์ YouTube ได้ทันที 3ไม่อนุญาตโพสต์เนื้อหาความเกลียดชัง <coughs> ต่อไป แม้ YouTube อาจไม่ สามารถ โพสต์วิดีโอเรื่องความคิดเห็นอย่างเสรี แต่ไม่สนับสนุนเนื้อหาที่ส่งเสริม หรือสนับสนุนความรุนแรงต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลอันเนื่องมาจาก เชื้อชาติหรือถิ่นกำเนิดศาสนาความทุพพลภาพ เพศสัญชาติลักษณะอาหารต่าง หรือรสนิยมทางเพศ อัตลักษณ์ทางเพศหรือเนื้อหาที่มี วัตถุประสงค์ในการส่งเสริมความเกลียดชัง โดยมีเนื้อหา หลักลักษณะดังกล่าวหากวัตถุประสงค์ หลักคือการโจมตี กลุ่ม บุคคลที่ได้ รับความรุนแรงอาจถือว่าเนื้อหาดังกล่าวนั้น ละเมิดกฎ ไปดูเลยนะ 4ห้ามโพสต์วิดีโอเนื้อหารุนแรงโอ้อันนี้ต้อง อันนี้โจดูครูค่ะ อย่าหา ทำครับ 5ไม่อนุญาตโพสต์วิดีโอและโพสต์ความเห็นบนวิดีโอที่ไม่เหมาะสม และการกลั่นแกล้งบนออนไลน์โอ้ หลายเรื่องนะครับทุกคน 6ห้ามอัพแปม และห้ามอัพแปม ห้ามอัพแปมและห้ามใส่ข้อมูล เมตตา ที่ทำให้เข้าใจผิดโอ้ อันนี้ ไม่ครับ จะ ดูครูค่ะ 7ห้ามโพสต์วิดีโอหรือความเห็นเนื้อหาข่มขู่คุกคาม อันนี้ต้อง เป็น ที่การอ่านอำนวยการความการลงเพจ เมื่อไอ้จบลงแล้วดูครูถาวร ไปดูเร็ว 8ห้ามสร้างวิดีโอเนื้อหาที่ละเมิดสิทธิผู้อื่นโอ้ อย่าหาทำ ข้อ8นะ ข้อ9ข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ต้อง ไม่ได้
ทำการประกอบว่า
ข้อ 4ไม่อาจล้างบุคคลหนึ่ง
เรีย
อันนี้ไม่ ครับ ไม่อนุญาตโพสต์วิดีโอเนื้อหา การละเมิดลิขสิทธิ์เด็ก อันนี้ ตั้งแต่อายุ0ถึง อะไรวะ 12มั้ง ห้ามครับ ห้ามโพสต์วิดีโอหรืออะไรวันที่เขียนเนื้อหาหยาบคาย อันนี้ต้อง ทั่วไทยจัด ครับ อันนี้ไม่ครับ ไปดูเร็ว ข้อ3ข้อนี้บัญชียูทูบ ไม่ใจจานานามากโอ้อันนี้ต้อง รอ นานๆครับ มีแค่นี้ครับ มีทั้งหมด13ข้อมั้ง อย่าลืมกดแชร์ เอ้ยโอได้ โอใจตัวได้ด้วยนะครับและก็กดติดตาม อันนี้ต้อง คงที่มีต้อง อ่านจบก็ต้องดีครับ อันนี้จะต่างสวัสดีครับ